สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทรดตามซิ่งวิ่งตามโครงสร้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามีคู่ไหนนะครับผมที่น่าเทรดกันบ้างนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่น่าจะน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะก็คือตอนนี้เรามีหุ้นแล้วนะครับผมเป็นหุ้นตัวจริงนะครับ คือมันจะมีสิทธิพิเศษต่างๆด้วยนะครับผมเช่นการโหวตต่างๆนะครับผมก็คือเหมือนเราเป็นเจ้าของหุ้นเลยนะครับ หรือว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทนั้นเลยนะฮะแล้วก็เราสามารถถือเป็นสัดส่วนได้ด้วย เช่นเราไม่จำเป็นต้องถือแบบหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยหุ้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถถือแบบครึ่งหุ้นได้นะฮะก็เป็นฟังก์ชันของ เอ็กซ์ ที บี เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมาดูได้นะฮะโอเคมาดูกันในส่วนทองคำกันนิดนึงนะทองคำนะครับผมก็อย่างที่ผมให้ไปนะครับผมตัวตัวเอ่อของ week นะครับผมราคาก็มาเด้งจากอะไรครับเด้งจากตัวนี่ใช่ป่ะแต่ด้วยความที่เอ่อเป็นขึ้นสอง สองหรือ B นะครับก็คือตัวนี้เป็นห้าคลื่นใช่ไหมครับลงมาเป็น A B C ใช่ป่ะแล้วก็รอที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยด้วยความที่ตัวอ่า เอส แอล นะครับมันไกลมากๆนะครับก็เดี๋ยวไปซูมกันนะครับผมว่าจะมีคู่ไหนจุดไหนบ้างนะครับที่จะได้เข้าเทรดได้นะครับผมตอนที่ราคาปรับตัวลงมานะครับผมก็เป็น A B แล้วก็ลงมา C ใช่ไหมครับ C ตรงนี้ก็ราคาก็ลงมาเป็นห้าคลื่นนั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็น motif อันนี้เป็นภาษาของ Elliott Wave นะครับผม motif นะฮะก็คือเป็นคลื่นนะครับผมที่มีห้าคลื่นนะฮะต่อมาครับผมมาดูที่ตัวสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงก็ราคาลงมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับที่ Day นะครับผมราคายังมีการทำ over ใต้ยี่สิบอยู่นะครับผมมีการทำ over ใต้สิบเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถึงแม้ว่าจะมีโซนนี้นะครับผมก็ไม่ปลอดภัยในการที่จะเข้าเทรด sell นะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับทำ over เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับผมมาดูกันที่ตัวสี่ชั่วโมงกันต่อนะสี่ชั่วโมงนะราคาก็มีการปรับตัวลงมานะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เป็นห้าตรงชุดนี้นะฮะในห้าเนี่ยเราเราเขาเรียกไม่สามารถนับได้เราไม่เห็นสวิงที่จะนับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงนะถ้าจะเข้าเทรดจบขึ้นห้านะก็ต้องรอเบรกขึ้นสี่ตรงนี้ขึ้นไปต่อมาครับมาเรามาดูที่ตัวสี่ชั่วโมงนะครับอ่าที่สี่ชั่วโมงนะครับราคามีการปรับตัวขึ้นมานะครับเป็นขึ้นใดขึ้นหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับโดยที่หนึ่งชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ก็เป็นสักครู่นะตอนแรกนะครับผมเหมือนผมมาดูตรงนี้นะครับผมที่มันขึ้นมาเป็นโมทีฟนะครับแต่ที่ราคามีการปรับตัวลงมาต่อนะครับผมก็เป็นขึ้นใดขึ้นหนึ่งนะครับที่มันปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ณตรงนี้นะครับผมถ้าตรงนี้เป็นห้าคลื่นนะครับแล้วก็ราคามีการปรับตัวลงมานะครับผมที่ตรงแถวๆนี้นะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีนะครับจังหวะในการที่จะเข้าเทรดในฐานะที่จะเป็นตัวขึ้น A B C นะครับแต่ทั้งนี้นั้นอพอมาดูนะครับผมตัว ไอตัว เอ บี ซี ตรงนี้เนี่ยมันยังย่อน้อยไป นะครับยังย่อน้อยไป เดี๋ยวรอราคาปรับตัวลงมาก่อนนะครับอาจจะได้เทรดแถวๆนี้นะครับซึ่งเป็นตรงจุดเดียวนะครับผมกับตัว ตัวโครงสร้างของของ harmonic พอดีนะครับผม ก็เดี๋ยวรอ harmonic นะครับผมที่ตรงแถวๆนี้นะครับเป็น X A B C แล้วก็ D แล้วก็รอเข้าแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอไอโครงสร้างของ harmonic กัน harmonic กันก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เรียนนะครับในเรื่องของ harmonic นะครับก็ลอง ลองอ่าติดต่อแอดมินดูนะครับผม มีสอนอย่างละเอียดเลยนะครับในการหาจุดเข้าเทรดต่างๆนะครับ ต่อมาครับมาดูกันที่ตัว E เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับผม เอ ยู ดี ยู เอส ดี ก็จะมี ตรง นี้นะฮะ ราคามีการปรับตัวลงมานะครับผมใน week นะครับ ใน week ก็คล้ายๆกันเลยเห็นปะมีเป็นหนึ่งนะครับลงมาสองหรือ B ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมราคาก็ ปรับตัวลงมานะครับผมในสองหรือ B ตรงนี้นะครับ ก็ลงมาเป็น A B แล้วก็ลงมา C ตรงนี้นะครับใน C ก็เป็นห้าคลื่นเช่นเดียวกันนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลงมาที่ห้าตรงชุดนี้นะครับ ในระหว่างที่ลงมาที่ห้านะครับผมก็จะสังเกตได้ว่ามีตรงชุดนี้นะครับผมที่เป็นจุดนะครับผมในการที่จะเข้าเทรด ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นจุดนี้นะครับราคาลงมาสะดุ้งนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ณตรงนี้ก็เดี๋ยวรอก็จะมีที่จุดนี้นะครับผมที่น่าสนใจนะครับในการที่เข้าเทรดนะครับระดับราคานะผมก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสี่สองแปดห้า นะครับ ศูนย์จุดหกสี่สองแปดห้า นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นจุดแรกนะครับจุดที่สองก็ได้อยู่ที่ supply zone ตรงชุดนี้นะครับ ของตัวสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมเรามาดูกันต่อนะครับ ที่ตัว เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู ก็จะเหมือน เอ ยู เลยนะครับแต่ว่าราคามันเข้ามาตอนขาวนิดหนึ่ง นะครับราคาเข้ามาตอนขาวนิดหนึ่งแต่ราคามันก็เด้งลงมาอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมราคาก็ พอมาถึงจุดเข้านะครับราคาก็เด้งลงมานะครับผมที่จุดนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ จุดต่อไปนะครับผมก็ได้อยู่ที่จุดข้างบนเลยนะครับก็แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวรอราคาปรับตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เข้าเทรดกัน นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น Elliott Wave ตัวหนึ่งนะครับ เป็นอ่าอันนี้เป็น week นะครับผมอืมแต่เหมือน week อ่ะ เหมือน week ราคามันจะเด้งจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะฮะตรงนี้แต่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีโซน นะครับเนี่ยตรงนี้หรือว่ามีโซนของ day เดี๋ยวเขาจะไปดูอ่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ day นะครับ มีโซนของ day นะตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ราคาก็เด้งไป เรียบร้อยนะครับผมเหมือนจบห้าคลื่นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ราคามีการปรับตัวขึ้นมานะครับ เนี่ยตรงนี้เหมือนอ่าเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนไอ้ตัวนี้นะครับมันจะจบนะครับผมแล้วก็ราคาเป็นหนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ขึ้นมาสาม สี่ ห้าต่อไปนะครับก็เป็นขาขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อ่า อาจจะไม่ได้ปลอดภัยมากนักนะครับผมจะได้เข้าเทรดก็ลดความเสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่ามีการทำ divergence จาก day ขึ้นไปด้วย นะครับตรงนี้เป็นส่วนของตัว เอ็น ยู นะครับต่อไป เอ ยู เอ ยู เมื่อกี้เดี๋ยวขอย้อนย้อนกลับมานิดนึงนะเพราะดิเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเหมือน เหมือนมีเอ่อเขาเรียกอะไรราคานะมาจิ้มที่โซนของ day นะครับเนี่ยแล้วก็ราคาก็แต่ว่าตรงนี้มันไม่มี เขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนเหมือนมันลงมาจิ้มตรงนี้ที่ทีหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับที่ราคามันลงมานะครับผมมันไม่ได้มีการทำ divergence นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็เป็นจุดที่ต้องน่าน่าเฝ้าระวังนะครับผมเพราะว่าโซน day ก็ยังไม่ได้โดนเบรกขึ้นไปใช่ไหมครับ นะตรงนี้ ก็เป็นจุดนะครับที่น่าเฝ้าระวังนะครับผม เช่นเดียวกัน โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าจะเข้าเทรดนะครับผมตรงนี้ก็ เป็นสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเขาจะไปดูนิดหนึ่งนะ ของ day สี่ชั่วโมง อืมแต่ว่ามันก็เป็นของ day นะก็น่าจะเข้าได้อยู่นะครับก็คือเป็นจุดเดิมนะครับขอไป นะครับก็จะเป็นจุดนี้นะครับผมในการที่จะเข้าเทรดนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับต่อมาครับมาดูกันที่ จี ยู เอ่อ ยู แคด นะครับ ยู แคด เนี่ยผมให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับเป็นจุดนี้นะครับราคาก็ลงมาแล้วนะสวยๆเลยนะครับ ที พี เรียบร้อยนะครับผมเป็นของ Harmonic นะครับ ชนะไปสวยๆเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ราคาก็มีการปรับตัวลงมานะครับณตรงนี้ล่าสุดนะครับผม จะมีที่จุดนี้นะครับ รอเข้าเทรดนะครับผมเป็น สักครู่นะอ่ะเป็น หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ลงมาสองที่ตรงชุดนี้นะครับรอเข้าเทรดรอ corrective นะครับในการเข้าเทรดที่โซนแถวๆนี้ นะครับผม ตั้ง alert รอไว้นะครับ ต่อมาครับผมมาดูที่ ยู เจ ยู เจ เนี่ยจะมีตรงชุดนี้นะครับผม ถ้าใครจำได้นะครับน่าจะให้ไปในไลฟ์หรือให้ไปในไหนสักแห่งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับราคาก็มีการปรับตัวลงมานะครับ จากตัวจุดนี้นะครับที่เป็นตัว Harmonic นะครับณตอนนี้ล่าสุดนะครับผม จะมีความจริงมันจะมีตรงนี้นะฮะ เนี่ย แต่ราคาเข้ามานอกเวลาทำการนิดหนึ่งนะครับ เป็นตรงนี้เลยนะครับผมที่ราคามีการปรับตัวลงมานะครับเข้ามานอกเวลาทำการนะครับเนี่ยที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ราคาก็ปรับตัวขึ้นไป สวยๆเลยนะครับตอนนั้นมี อ่า แล้วก็ตรงนี้มีโซนด้วยนะของหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ราคาก็ปรับตัวขึ้นไปสวยๆเลยนะครับตรงนี้ เป็นขึ้นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นขึ้นสี่นะครับณตรงนี้ล่าสุดนะครับผมเราจะเทรดจบขึ้นสามได้ไหมเดี๋ยวเขาจะไปดูนิดหนึ่ง นะฮะ ที่หนึ่งชั่วโมง อ่า ที่การเทรดจบสี่ชั่วโมงเอ่อขึ้นสามนะครับ คือมันไม่มีโซนที่รองรับเลยนะครับ ไม่มีโซนที่รองรับเลยนะครับ ตรงนี้ เอ่อ มาดู Fibo นิดนึงครับ ได้ไหม อ่า ตรงนี้ก็ลงมาไม่ถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ก็ไม่มีโซนนะครับผม ถ้าไม่มีโซนก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าโซนก็จะบ่งบอกถึงแรงซื้อของรายใหญ่ใช่ไหมครับผม แต่ถ้าไม่มีโซน ก็ไม่ อ่า เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่มีตัวช่วยนะครับ เหมือน อ่า เขาเรียกอะไร เรา เราต้องการที่จะเข้าเทรดใช่ไหมครับ กับรายใหญ่นะครับ เพราะให้รายใหญ่ช่วยดันราคาให้เรานะครับ แต่ถ้าไม่มีรายใหญ่นะครับ หรือว่าไม่มี demand supply นะครับผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจมากนักนะครับ ในการที่จะเข้าเทรด นะครับผม ต่อมามาดูที่ตรงนี้นะครับ เบรกขึ้นสี่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวรอราคาย้อนกลับลงมานะครับ แล้วก็เข้าเทรดกันนะครับผม มีโซนนี้นะครับที่เป็นของ Day นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอราคานะครับผมมีการย้อนกลับลงมานะครับ ทำ เอ บี ซี ในการที่จะเข้าเทรด นั่นเองนะครับ ที่ตรงนี้ของ แดก นะฮะ แล้วก็ของ Day นะครับผมก็จะมีจุดข้างบน แต่จุดข้างบนอ่ะเหมือนเขาเรียกอะไร ราคามีการปรับตัวลงมาแล้ว ก็อาจจะต้องรอนิดนึง อันนี้มีกี่คลื่นเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนิดนึงนะครับ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ครบอยู่นะครับ ตรงนี้ได้ครบ แล้วก็มาดูในส่วนของตัว แต่คลื่นของตรงนี้นะครับผม เหมือนจะมีแค่สามคลื่นหรือว่าสามสวิงนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าจะพิจารณาเข้าเทรดนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็นสามสวิง แต่ตรงนี้ไม่ห้าสวิงนะครับ ก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กันนักนะครับ ราคาก่อนหน้านี้นะครับผมมีจุดนี้เห็นป้าที่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยเป็นจุดนี้เลยนะครับ ราคาก็เด้งลงมาขึ้นเด้งขึ้นมาสวยๆเลยนะครับ จากตรงนี้นี่นะครับผม แล้วก็ด้วยความที่ตัวอย่างที่ ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับผมด้วยความที่ตัว เอส แอล นะครับระยะ เอส แอล มันไกลนิดหนึ่งประมาณ สองหกสี่ นะครับ ประมาณ หกสองหกสี่ ก็เลยจำเป็นต้องไปหาเนี่ยถ้าได้เข้าเทรดนะก็ ที พี เรียบร้อยนะครับผม เป็นจุดที่เป็น A นะครับเป็น B แล้วก็ลงมาเป็น C นะครับ ราคาเด้งไปได้สวยเลยนะครับ ที พี เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็สวยมากนะครับ แล้วก็ไปดูที่ Day นะครับผมราคา คือแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ มันจะเป็นจุดที่เป็นของอ่าเขาเรียก time frame ใหญ่นะครับ ก็ด้วยความที่เราจะประหยัด เอส แอล ใช่ไหมครับผมก็ก็ควรจะต้องเขาเรียกลดไปใน time frame ที่เล็กลงนะเพื่อประหยัด เอส แอล นะครับผมณตรงนี้นะครับผมที่ราคาปรับตัวขึ้นมา ตรงนี้ราคามันจะเป็น เอ บี ซี เนี่ยมันจะเป็น A B A B แล้วก็ลงมา C ใช่ไหมครับ แล้วก็ C ตรงนี้นะครับ มีห้าคลื่นลงมา แล้วก็ห้าคลื่นตรงนี้นะครับผมถ้าราคามีการปรับตัวขึ้นมาเบรกขึ้นสี่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอพิจารณาในการ confirm เนี่ยตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ แล้วก็ห้า ตรงชุดนี้นะครับ เป็นของ Day นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ลงมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอเบรกขึ้นสี่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอพิจารณา confirm ต่อมามาดูที่ตัว อ่าสี่ชั่วโมงกันนิดหนึ่งนะครับ ที่สี่ชั่วโมงครับก็จะมีตรงนี้นะครับราคาทำเป็น หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ราคากลับลงมานะครับที่ตรงแถวนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับผมก่อนหน้านี้ที่จะเข้าเทรดนะครับผมราคามันลงมาไม่ถึงนะครับ จุดเข้าแถวๆนี้นะครับทำให้ตัวระยะนะครับผมในการที่จะเข้าเทรดนะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงจุดนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะเป็นก็เป็นโซนของ day นะครับผม ที่ตรงนี้เลยเดี๋ยวรอราคานะครับมีการปรับตัวลงมาแล้วก็ confirm B trade กันนะครับผมหรือ confirm โดยใช้ เขาเรียก checklist อะไรของพี่ๆกันนะครับผม โอเคถัดมานะครับผม ใน สิบห้า นาทีเนี่ยนับไม่ได้ห้าคลื่นเลยนะครับเนี่ยนับไม่ได้ห้าคลื่นแต่ตรงชุดนี้นะครับผมจะเหมือนจะนับได้สามคลื่น นะครับ ก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะครับถ้าไม่สัมพันธ์กันแล้วก็ไม่ไม่มั่นใจในการเข้าเทรดก็ไม่ได้เข้าเทรดก็จะมีที่จุดนี้จุดเดียวนะครับผมเดี๋ยวรอโครงสร้างนะครับของตัว Elliott Wave นะครับลงมาหรือ Corrective นะครับรอเข้าเทรดที่ตรงแถวๆนี้นะครับ เราวัด Fibo กันอีกทีนะครับผม ต่อมาครับมาดูกันต่อนะครับผมของตัว U อ่า ยู เอส สามสิบ นะครับ ยู เอส สามสิบ จะมีตรงนี้นะครับผมก่อนหน้านี้ที่เป็น pattern หนึ่งของ Harmonic นะครับราคามีการปรับตัวลงมาสวยๆเลยนะครับตอนนั้นมี ราคาเข้ามานอกเวลาทำการด้วยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้พิจารณานะครับแล้วก็ตรงนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคลื่นนะครับขึ้นมาเป็น ตัว leading diagonal นะครับ leading diagonal ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ราคาก็มีการปรับตัวลงมา ความจริงอ่ะ leading diagonal มันสามารถเข้าเทรดได้นะครับก็คือถ้าสมมติเราเห็น leading แล้วใช่ไหมครับก็สามารถที่จะอะไรตี Fibo นะฮะเนี่ยจากนี้ลงไปใช่ไหมฮะ แล้วก็รอเข้าเทรดที่ตรงตัว corrective ได้เลยนะครับผมในที่นี้นะครับผมผมเห็น Fibo นะครับผม อยู่ตรงกับโซนที่ประมาณตรงนี้นะครับผมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับผมเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับผม ก็สามารถ pending ได้เลยนะครับตอนที่ราคามันลงมานะครับผมอันนี้ก็เป็นการเทรดตัว diagonal นะครับผมในขา buy นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ ที พี เอส แอล ก็ตกประมาณ หกสิบเจ็ด จุดนะครับผม หกสิบเจ็ด จุดสังเกตนะครับว่าได้ปลายไส้เลยนะครับผมแล้วก็ราคาก็ปรับตัวขึ้นไป win สวยๆเลยนะครับจากตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับราคาก็มีการปรับตัวลงมาอีกชุดหนึ่งตอนนั้นมี non-farm นะครับมี non-farm แล้วก็ ที่ตรงนี้นะครับราคามีการปรับตัว ลงมานะครับผมส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ค่อยไม่ไม่ได้เทรดข่าวเลยนะไม่ได้เทรดข่าวเลย นะครับ ก็ถ้าจะเข้าเทรดนะครับผมก็จะมีตรงชุดนี้นะครับ ที่สมมุติจะเข้าเทรดนะครับผมก็สังเกตว่าราคานะครับผมมันลงไปปิ้นนิดหนึ่งนะครับตอนที่มีข่าวก่อนนี้ปรับตัว ขึ้นมานะครับผม อ่าเอาอีกรอบหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นมานะครับ สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็เสร็จแล้วตรงนี้เป็น A B C นะครับ อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมเป็น A B C นะครับ A B C ลงมานะครับ แล้วก็เข้าเทรดนะครับตรงนี้ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับผมปรับตัวขึ้นไป ที พี สวยๆแล้วก็ ณตรงนี้นะครับผมราคาก็ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามีข่าวไม่ได้เข้าเทรดนะครับ แล้วก็ราคาก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับณตรงนี้ครับถ้ามันมีห้าคลื่นอ่ะ เออเป็นห้าคลื่นแล้วนะเนี่ยเห็นปะ นะครับ นี่ได้ห้าคลื่นแล้วนะฮะ อ่าสักครู่นะ เออ ไม่รอเข้าเทรดได้เลยนะครับอันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นมานะครับผมเป็นห้าคลื่น นะครับ ที่ตรงนี้ แล้วก็ อ่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมก็เหลือรอ ราคาปรับตัวลงมานะครับผมแล้วก็ รอเข้าเทรดนะครับผม ตีฟิโบขึ้นไปก่อนนะครับผมราคาควรจะลงมาอย่างน้อย ห้าสิบเซนต์ นะครับในการที่จะเข้าเทรดนะครับตรงนี้ โอเค ราคาควรจะลงมาอย่างน้อย ห้าสิบเซนต์นะมีโซนตรงไหนไหมเดี๋ยวเขาจะไปดูนิดนึง มีโซนตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ corrective นะครับในการเข้าเทรดนะครับถ้าตัว corrective นะครับคือผมไลฟ์ไปหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็มีอ่าเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ เนี่ยก็สามารถมาเรียนกันได้เลยนะเป็นคลังความรู้นะครับผมถ้าสนใจนะก็สามารถมาเรียนได้นะ แล้วก็ตรงนี้ ตรง ขึ้น corrective นะครับผมก็อาจจะเป็นขึ้น corrective ในรูปแบบในรูปแบบหนึ่งนะครับผมเราเข้าเทรด ที่ตรงนี้นะครับผม โอเค เว็บสองนะครับเป็น ยู เอส สามสิบ นะครับขา buy ต่อมาครับเรามาดูกันต่อนะครับ NASDAQ ครับคล้ายๆกันเลยเห็นไหมนะครับเนี่ยเรารอ corrective เนี่ยแล้วก็ปรับราคาก็ปรับตัวขึ้นมานะครับตรงนี้มี corrective ตรงนี้นะครับแล้วราคาก็ปรับตัวลงมาเด้งที่ประมาณ corrective พอดีนะครับผมถ้าเรารู้ Elliott Wave นะครับผมก็จะสามารถได้ไปไส้แบบนี้นะครับผมแล้วก็สามารถรู้จุดออกได้ด้วยนะครับในการที่จะออก เดี๋ยวรอรอโครงสร้างนิดนึงนะครับในการที่จะเข้าเทรดต่อนะครับเหมือนตัวในสี่ในสี่ชั่วโมงหรือว่า day ตรงนี้นะครับผม เหมือนเอ่อตัวสี่ขึ้นห้านะครับยังจะยังไม่จบนะครับแต่ถ้าราคาปรับตัวขึ้นไปเนี่ยเอ่อเบรกตัวแถวๆนี้แถวแถวเอ่อขึ้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะพิจารณามุมมองใหม่นะครับผมถ้าราคามันขึ้นไปเกิน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือตีฟิโบตรงนี้ขึ้นไปก็เดี๋ยว มารอเข้าเทรดขา buy ในขึ้นสี่กันแค่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวโครงสร้างราคานะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับผมในการเทรดหุ้นนะครับเอ่อ extension ของเรานะครับก็มีหุ้นให้เทรดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมซิ่ง Bravo ทำให้เทรดได้เป็นได้ง่าย สวัสดีครับ